ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องตาม PAWSWAP นะครับ นั่นก็คือแผนงาน แล้วตัวของโปรเจกต์จะมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ PAWSWAP ด้วยกัน เนื่องจากเหรียญ PAWSWAP ตอนนี้นะครับ มีอยู่ 2 ประเด็นที่น่าสนใจ อ่ะ เราไล่ไปทีละประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกนะครับ ตอนแรกเขา PAWSWAP มีการประกาศนะครับว่าเขาจะเป็น multi chain เนาะนะครับ เขาก็จะสร้าง PAW Chain ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็มีการบอกนะครับว่า chain อะที่เขาจะเพิ่มเข้ามาคือ BNB กับ ETH หรือ Ethereum นะครับ แล้ววันนี้นะครับมีการเปิดเผยเพิ่มนะครับว่าเขาจะมีการบวก chain ของ Polygon มา อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเหรียญมีมทั่วไปนะครับ ที่เกิดขึ้นอย่างลูฟี่อย่างไรพวกนี้ ฉะนั้นลุ้นแค่ PAWSWAP อย่ามี V2 พอแล้วนะครับ โปรเจกต์ดีนะครับ แต่ก็เห็นแล้วนะครับว่าอยากให้เขาไปแบบนี้แหละค่อยๆไปนะครับ แต่ก็น่าสนใจนะ PAWSWAP อ่ะมีเขาเรียกว่าเครือข่ายที่ดีนะครับ มีเส้นละกันนะครับ ที่จะเข้ากระดานในช่วงนี้เนาะนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาตอนเดือนมีนาคมนะครับ ก็ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็เข้ารู้สึกว่าจะเป็น Coin EX นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้าไปเรียบร้อยอ๋อ Coin Store Crypto Exchange นะครับ ไม่ใช่ Coin EX Coin Store Crypto Exchange นะครับเพิ่งเข้าไปนะครับ ประมาณ 28 เมษายนนะครับ ก็จะมีการเข้าอ่ะนะครับ มาเรื่องที่ 2 PAWSWAP ตอนนี้กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับ เพราะว่า PAWSWAP เนี่ยเป็น chain ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วมันมีเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PAWZONE นะครับ PAWZONE เนี่ยจะเล่นฝั่งของ NFT PAWSWAP จะเล่นฝั่งของ DeFi มีการบอกนะครับว่า 2 เหรียญนี้จะมาบวกโปรเจกต์กัน ไม่รู้ว่าทีมงานที่เป็นหัวเนี่ย เป็นหัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ PAWSWAP เนี่ยไม่ได้เปิดเผย CEO หรือ CTO นะครับ แต่ PAWZONE เปิดเผยก็คือ JD นะครับ ก็เป็นคนออกมากล่าวนั่นแหละนะครับ เขาบอกว่าจะทำงานร่วมกันนะครับ PAWSWAP จะเป็น DeFi PAWZONE จะเป็น NFT ส่วนตัวผมถ้าเกิดจะซื้อตัวไหน PAWSWAP นะครับ ส่วน PAWZONE เนี่ย ราคาค่อนข้างใกล้ๆกับ Luna หน่อย นะครับ ก็คือประมาณ 0.3 ตัวก็ถ้าเกิดซื้อก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับเราก็ดูโปรเจกต์ก็มีแต่ NFT นะครับ แต่ถ้าเกิดออกมาทำงานร่วมกันเอาแหละ ในตรงนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ PAWSWAP เนี่ยน่าสนใจมากขึ้น ส่วนตัวผมดูเหรียญ PAWSWAP มากกว่านะครับ อันนี้ก็ที่มาจากพอกิชินะครับ .eth นะครับ วันที่ 25 เมษายน ปี 2023 ก็ได้บอกตรงนี้เอาไว้นะครับ ได้ระบุเอาไว้ ฉะนั้นเราก็ติดตามด้วยกันว่า PAWSWAP จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ แล้วก็PAWZONE เนาะน่าสนใจนะครับ จะเปลี่ยนเป็น V2 หรือเปล่า ผมขอแค่นี้เองว่าอย่าเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงก็เอาไว้สัก 10 ดอลลาร์ก็พอนะครับ แต่ส่วนตัวผม PAWSWAP จะเปลี่ยนไหมผมว่ายากนะ อุปทานมีพันล้านล้านแล้วนะครับ มันก็จะง่าย นะครับ คือไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าเกิดส่วนใหญ่เหรียญที่เปลี่ยนนะครับ ก็คือว่า ไปบ้าทำโปรเจกต์เกินไป นะครับ แล้วก็ อุปทานมีเยอะเกินไป นะครับ อันนี้ก็อุปทานอยู่ที่พันล้านล้านนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเท่าไหร่แล้วประมาณ 9 ล้านล้านมั้งนะครับ ประมาณ 900 ล้านล้านนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญน่าสนใจ ผมว่าไม่น่าเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงก็ไว้ 10 ดอลลาร์พอละ ให้มันโตไปตามวิถีของมันนะครับ ถ้าเกิด มันมีปัญหาอะไรมาก็ไม่เป็นไร พูดเอาไว้เฉยๆนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าดูอุปทานแล้วก็ใกล้ๆเคียงกับชิบะแหละ ง่ายนะครับ ยังง่ายอยู่ ถ้าเกิดอุปทานไปแบบ เป็นหลักล้าน3ตัว หรือว่าประมาณแสนละล้านล้านเนี่ย แบบเบดี้บล็อกเนี่ย หรือหมื่นล้านล้าน แค่หมื่นล้านล้านก็ต้องดูละ นะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าหลายเหรียญก็เปลี่ยนมา อันเนี้ยอุปทานไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องกันความเสี่ยงไว้ไม่เกินควร100 ดอลลาร์นะครับในการลงทุน เอาข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ PAWSWAP นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า PAWSWAP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วอลลุ่มพุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก xp.com เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง spot ทั้ง future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน xt.com และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ USDT เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน xt.com เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน xt.com อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ